ดูดวงชาวราศีเมถุน พ้นวันที่สามตุลา พูดแล้วไม่มีคนเชื่อ พูดไปแล้วใครก็ไม่เชื่อดวงชะตาของท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่า ครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสำคัญที่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งอะไร ตำแหน่งดวงชะตาตกตำแหน่งไฮพิเทศแปลว่าดวงใหญ่ไหมขนาดใหญ่มากนะเนี่ย ครับใหญ่ไหมใหญ่มากนะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาบางคนพระท่านพูดไปแล้วเขาว่าเออตามนั้นนะตามนั้นนะ ผมไม่เชื่อหรอก ครับผมด้วยโชคชะตาของท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไปครับผมทำเองเลย ครับทำเองเลยครับผมก่อนอื่น ขอสั้นแนะนำก่อนให้ท่านพบไพรีพินาศ ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะวัดบวรนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับส่งฟรีนะจ๊ะ ครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารเห็นแล้วมันภาพมันมืด พระปางสะดุ้งมารครับเขาเรียกปางปราบมารเคยได้ยินไหมครับบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมสองร้อยห้าสิบบาท มารชอบไปไงกระซิบข้างหูโดนจิตโดนใจเคยได้ยินไหมเทวดาโดนจิตโดนใจอันนี้ไม่ใช่อันนี้มารพอมีมารอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำหมอดูก็จะบอกแนะนำพระปางพบพระปางสะดุ้งมารเนี่ยปางปราบมารเนี่ย ไปบูชาเลยไปถวายพระ นะผมแบบนี้นะ สองร้อยห้าสิบบาทเหรียญเก่านะจ๊ะ นะครับเหรียญเก่านะพระแท้นะ ครับผมแล้วก็โชคลาภอาจารย์โชคลาภนี่เลย พระธาตุพนมนะครับเคยได้ยินไหมพระธาตุพนมใครบ้านอยู่ใกล้ไปไปไหว้พระธาตุนั่นแหละ ครับแต่บ้านไม่อยู่ใกล้หาเหรียญมาพกติดตัว ครับเหรียญเก่านะเหรียญเก่านะปีสองศูนย์เนี่ย นะครับผมเหรียญเก่านะนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท ถูกไหม นะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า มาดูโชคชะตาในเมื่อโชคชะตาท่านดวงใหญ่พูดอะไรไม่มีใครเชื่อดวงชะตาจะเป็นไง ครับผมตกตำแหน่งเก้าเหรียญแปลว่าอะไรครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับดวงนี้เป็นไงไม่ต้องไปสนใจครับผมทำฉันทำเอง ครับฉันรวยเองฉันปังเองเพราะว่าดวงนี้พูดไปก็ก็ไม่เชื่อครับก็ทำให้เห็นดิแน่จริงก็ทำให้เห็นดิ ครับผมในโชคชะตาท่านพูดอะไรใครบางคนบอกให้เขาแนะนำอย่างนู้นแนะนำอย่างนี้เขาไม่เชื่อบอกกล่าวเล่าสิบแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างบอกคนคนนี้ไม่ดีนะก็ไม่เชื่อ ครับผมเพราะฉะนั้นปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ก่อนแปดเหรียญ นะผมเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า ครับมันรู้สึกอึดอัดบ้างมีอึดอัดบ้างแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสิที่ไหน ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันเด็กน้อยนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ครับคนอายุน้อยกว่าเนี่ยนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอย่าไปไล่บริวารดีๆหมด ครับบางคนนะผมไม่เอา ฉันไม่ชอบ ครับผมไล่ออกไปให้หมดไล่คนดีไปหมดเหลือแต่คนไม่ดีเนี่ยคนดีฉันชอบประจบประแจงเก่งพูดจาอ่อนน้อมนะดูต่อต่อหน้าลับหลังดูให้ดีนะจ๊ะ นะไอ้พวกที่พูดจาขวานผ่าซากบางทีอาจจะตรงเป็นคนตรงก็ได้เอาแต่ในใจลึกๆก็ต้องดูกันอีกที เพราะฉะนั้นอย่าไปไล่คนดีไปหมดโอ้โหไล่คนเก่งหมดเอาทั้งองค์กรไม่เหลือคนเก่งเลยเหลือแต่คนขี้โกง ครับผมและนกน้อยที่ไหนจะมาอยู่องค์กรของท่าน แล้วท่านทำบริษัทยิ่งใหญ่โอ้โหแต่ว่ามีแต่อีกาดำ มีแต่คนใจดำต่างคนต่างทำงานฉันจะแย่งฉันจะกินกินมันให้หมดองค์กร โอ้โหแบบนี้เหรอท่านจะเอาลูกน้องแบบนี้มาอยู่ด้วยเหรอ ผมเลือกดีๆครับนะผมเอาคนดีเข้ามา คนดีมีแต่จะให้เธอเอาไปสิกินสิ ช่วยกัน เมตตาเนี่ยคือคนไทย ครับแต่พวกนั้นไม่เอา <laughs> ไล่มันไป ไม่เอาใจดำไม่เอา ครับผมคนไทยใจดีใจดีเกินด้วย <laughs> ทุกองค์กรคนไทยนะพอเข้าไปนะคนไทยนะน้องนั่งสิหมอซันนั่งสิกินสินู่นนั่นโอ้โห โอ้โหหัวใจมันมันพองโตอ่ะ ครับผมหัวใจพองโตนะหมอซันอ่ะเข้าไปโอ้กินสินั่งสิทำนี่สิทำนี่สิโอ้ออดอ้อนแล้วยิ่งพนักงานน่ารักด้วย <laughs> ครับผมการส่งมอบถ้วยทองสำคัญมาก ครับผมการส่งมอบถ้วยทองตำแหน่งในดวงชะตาการส่งมอบเรื่องราวต่างๆจะมอบสู่ตัวท่าน แปลว่าอะไรครับแปลว่าดวงนี้ดวงเปิด ถึงแม้พูดอะไรไม่มีใครเชื่อครับในช่วงชะตาบอกเขาไว้ก็เขาทุกคนก็รอดูอ้าวก็ทำให้ดูสิเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องส่งมอบถ้วยทองให้กับตัวเองธุรกิจการงานการเงินอย่าพูดแบบเขาเรียกว่าอย่าพูดแต่ปาก ครับทำเลยเอาให้มันรวยให้มันดูครับผมทำให้มันดู ไม่บอก ทำให้รวยดินะผมแน่จริงอาจารย์ก็รวยให้ดูดิทำเลยครับ ทำให้เห็นครับผมบอกว่าของดีเนี่ยวัตถุครูบาอาจารย์ไหนทำให้รวยอธิษฐานไง เอาอธิษฐานให้รวยครับผมทำได้ สวดเลยครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนา The Hyper Paint บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างท่านอยู่นะ ครับขอพรดีๆนะไม่ขอไม่ได้ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างท่านอยู่เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ เก้าดาบ ครับผมดวงชะตานี้เก้าดาบเราจะเชื่อไปตามไพ่นะไพ่ขึ้นอะไรมาหมอซันก็จะทำนายอย่างนั้น ครับผมดวงชะตานี้กำลังจะไปได้สวยแต่โดนเก้าดาบก่อนทำนายว่าจะโดนคนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีกว่ากำลังจะได้ดีแล้วมันขัดขวางฉัน สี่สี่ออกสี่สามโอ้โหน้ำตาร่วงเลยงวดที่แล้วเลย ยี่อะไรอะไรอะไรเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหมอซันไม่แน่ใจหมอซันก็ไม่ได้ดูไม่ได้สนใจ ครับแต่มีคนพิมพ์มาบอกอาจารย์ผม ห้าเจ็ดแล้วห้าเจ็ดออกห้าหกยังไม่ถึงคราวผล เออเองก็ไม่ถึงคราวไปเรื่อยๆไม่ถึงคราวไปเรื่อยๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านอย่าเข้าใจผิดนะห้าเจ็ดออกห้าหกไม่ใช่ดวงท่านไม่ดี มันมีศัตรูขัดขวางท่านต้องคิดอย่างนี้ก่อนเลยนะ ท่านต้องคิดก่อนเฮ้ยทำไม ผมอีกนิดเดียวผมจะได้แล้วเนี่ย ห้าสี่ออกห้าสามเนี่ย ผมอีกนิดเดียวผมจะได้แล้วทำไมผมไม่ได้ คุณต้องคิดไว้ก่อนนะตีความไปด้านลบก่อนทันทีนะ มันมีผีกลั่นแกล้งเว้ย ต้องตีอย่างนี้เลยถ้าคุณเชื่อเรื่องดวงชะตามันต้องตีอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ใช่บอกโอ๊ยบังเอิญเรื่องในโลกนี้บังเอิญผมว่าดวงไม่ดีเท่านั้นผมเฉียดอีกนิดเดียวยังไม่ถึงคาวบุญผม ไม่ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องจริงว่าคาวบุญน่ะ เมื่อถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาเทวดาก็ดึงขาท่านไม่อยู่ก็เรื่องจริงตามครูบาอาจารย์ท่านบอกแต่ทีเนี้ย มันขัดขวางเว้ยมันเป็นทุกข์มันเป็นโชคลาภอะลาภลอยอะ มันโดนขัดขวางเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเชื่อเรื่องดวงชะตาคุณเป็นสายมูคุณก็เปิด แล้วเปิดยังไงเปิดด้วยพลัง พลังอะไรพุทธคุณบ้างนะวัตถุมงคลบ้างครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วนี่ เองนี่วิธีของเอง <laughs> วิธีของฆราวาสนะฆราวาสมันเป็นมันเหนื่อย เขาบอกมันโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเพื่อเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านต้องเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรกับเทวดา ไม่เชื่อไม่ได้ไม่งั้นห้ามดู ดูไปก็ดูก็เหนื่อยดูไปก็มั่ว ไม่ตรงครับเพราะฉะนั้นหมอดูจะเชื่อเรื่องเทวดามากกับเรื่องการเขียนยันต์ นะหมอดูจะนั่งเขียนยันนะวันๆ เพียงนะโมตันติตันติตันโตนะโมเขียนนะโมนะโมตันนะโมปิด ผมเพื่ออะไรเพื่อปิดอัปมงคล <laughs> แต่เขียนแล้วมันจะขลังหรือไม่ขลังแล้วเพราะมันเกี่ยวกับฆราวาสมันมันไม่ขลัง มันถ้าเป็นพระท่านเขียนถ้ามีบารมีท่านเขียนขลังเลยแต่เราเป็นฆราวาสเราจะเขียนให้ขลังมันโอ้โหขอบารมีครูบาอาจารย์แล้วครูบาอาจารย์นี่ปู่ช่วยลูกด้วยนะเอาขลังขลังมโนว่าเราเก่ง โอเคขลังแล้ว ใช้ได้ป่าวะ เรากว่าจะปิดได้ ก็ปิดปิดความซวย มันนี่แหละคือหมอดู ครับผมหมอดูวันๆไม่ทำอะไรนั่งเขียนยัน เขียนให้มันใส่ให้มันขลัง มันขลังหรือยังวะ ครับผมพอกันได้จริงโอ้โหนี่แหละฝีมือฉัน ครูบาอาจารย์ให้มา มันต้องเป็นอย่างนี้นะนะบอกนี่คือเรื่องจริงนะ ครับผมเพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงชะตาท่าน ถ้าเจอไม่ดี ก็ใส่ให้มันขลังเลย ไล่มันออกไป ครับผมนี่คือการมูครับ มูมูบางคนก็ไปไหว้พระไหว้พระก็ได้สิริมงคลไงพอได้สิริมงคลมันเกิดอะไรขึ้น สิริมงคลมีเทวดาตามมามันก็พวกนี้มันก็เข้ามาทำอะไรไม่ได้เราก็จะไม่ เราจะไม่คาดเคลื่อน สี่สี่ออกสี่สามอีกแล้วอาจารย์นั่งร้องไห้เห็นร้องไห้เองเองรีบไปไหว้พระ ไหว้พระไม่เห็นผล ดูดีๆอัดพลังดีๆ ทำเรื่องพลังนี่ไม่ใช่เรื่องเรื่องล้อเล่นนะจ๊ะ ครับผมถ้าท่านเป็นสายดูดวงท่านก็ต้องเชื่อเรื่องพลัง ไม่เชื่อไม่ได้ฮวงจุ้ยยังเชื่อเลยฮวงจุ้ย รับพลังรับพลัง ครับผมลูกแก้วบ้างอะไรบ้างพลังถ้าหมอดูจะเชื่อเรื่องหินมากเพราะมีมีพลัง ครับผมแต่ว่าหมอซันไม่ใช่สายนั้น หมอซันเป็นสายสายชอบสวดมนต์ สวดมนต์พลังพุทธคุณ ขอพลังเขียนยัน เพียง โอ้ยเกิดผลเลยไปหาครูบาเขียนให้ปุ๊บโอ้ยแรงกว่าเราทำเองจบเลยไม่ต้องทำเองแล้ว ครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมนะผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาท ครับเห็นเฉพาะไพ่นะ ครับบอกท่านหนึ่งคำถามสองร้อยบาทครับถ้าดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักสี่นาทีสี่ร้อย แปดนาทีแปดร้อย แปดร้อยก็จะมีเสริมก็อีกเพราะว่าเวลามันยาวขึ้น นะครับผมแต่ดูดวงคุณหมอซันเร็วมากเพราะหมอซันพูด ลงไปตำแหน่งอะไรเป็นอะไรพูดเร็วมากไม่ใช่พูดช้าๆดวงอะไรหมดเวลาไม่ใช่ ตำแหน่งอะไรเป็นอะไรมาพูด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  พูดเอาเอา เอาไม่ได้บอกบทนะเร็วมากในแปดนาทีโอ้โหแปดนาทีไม่หยุดนะเอาง่ายๆเขาเรียกไม่มีหยุดพูดนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าขอให้ท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ